สวัสดีจ้าเด็กๆ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ Baby Angel Channel วันนี้แม่ก็จะพามาเรียนรู้วิทยาศาสตร์ป.3 เรื่องอากาศรอบตัว ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ข้อที่ 1 จากแผนภูมิส่วนที่ 1 นะคะ เป็นก๊าซชนิดใด กอไก่ ก๊าซไนโตรเจน ขอไข่ ก๊าซออกซิเจน คอควาย ก๊าซไฮโดรเจน งองู ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ เด็กๆคิดว่าส่วนประกอบของอากาศ 78% คืออะไรคะ เรามาดูคำตอบกันเลยนะคะ คำตอบก็คือก๊าซไนโตรเจนนะคะ ซึ่งก๊าซไนโตรเจนก็มีส่วนประกอบมากที่สุดในอากาศนะคะ ข้อต่อไปข้อ 2 ส่วนประกอบของอากาศที่มีความจำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ คือส่วนไหนคะในแผนภูมิกอไก่ ส่วนที่ 1 ขอไข่ ส่วนที่ 2 คอควาย ส่วนที่ 3 งองู ส่วนที่ 1 และส่วนที่ 3 คำตอบก็คือข้อ 2 นะคะ ขอไข่นะคะ ตอบก็คือก๊าซออกซิเจนนะคะ ซึ่งเป็นส่วนประกอบของอากาศประมาณ 21% นะคะ ซึ่งมีความจำเป็นในการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตต่างๆ และพืชด้วยนะคะ ข้อต่อไปข้อ 3 อากาศบริสุทธิ์ ควรมีคุณสมบัติอย่างไร กอไก่ไม่มีสี ขอไข่ไม่มีรส คอควายไม่มีกลิ่น งองูถูกทุกข้อ คำตอบก็คือถูกทุกข้อนะคะ อากาศบริสุทธิ์นะคะ จะต้องไม่มีสีไม่มีรส และก็ไม่มีกลิ่นนะคะเด็กๆ มาต่อกันข้อที่ 4 นะคะ ในอากาศมีก๊าซใดที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของพืช กอไก่ ก๊าซออกซิเจน เพราะพืชใช้ในการหายใจ ขอไข่ ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ เพราะพืชใช้ในการสร้างอาหาร คอควาย ก๊าซไฮโดรเจน เพราะพืชใช้ในการเจริญเติบโต งองู ข้อ 1 และข้อ 2 ค่ะ คำตอบก็คือข้ององู 1 และ 2 นั่นก็คือ ก๊าซออกซิเจนพืชจะใช้ในการหายใจ ส่วนก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์พืชจะใช้ในกระบวนการสร้างอาหารนะคะ ข้อต่อไปข้อ 5 อากาศมีการเคลื่อนที่อย่างไร อากาศมีการเคลื่อนที่อย่างไรนะคะ เรามาดูตัวเลือกนะคะ กอไก่เคลื่อนที่จากที่ที่มีอุณหภูมิสูงไปยังอุณหภูมิต่ำ ขอไข่เคลื่อนจากที่มีอุณหภูมิต่ำไปยังอุณหภูมิสูง คอควายเคลื่อนจากที่ที่มีอากาศร้อนไป ยังบริเวณที่มีอากาศเย็น เรามาดูคำตอบนะคะ ข้อที่ถูกต้องนั้นก็คือขอไข่ อากาศเคลื่อนที่จากอุณหภูมิต่ำไปอุณหภูมิสูงนั่นก็คือจากที่เย็น ไปที่ร้อนนั่นเองนะคะ ข้อที่ 8 เมื่ออุณหภูมิของอากาศในบริเวณต่างๆไม่เท่ากัน จะทำให้เกิดสิ่งใด เรามาดูนะคะว่าถ้าอุณหภูมิของอากาศ ไม่เท่ากันจะเกิดอะไรนะคะ กอไก่เกิดลม ขอไข่เกิดฝน คอควายเกิดเมฆ คำตอบก็คือ ข้อกอไก่นะคะก็คือลม ซึ่งเมื่ออุณหภูมินะคะของอากาศแตกต่างกันนะคะ จะทำให้เกิดลมนั่นเองค่ะ มาต่อกันข้อที่ 7 นะคะ ลมมีลักษณะการเคลื่อนที่อย่างไร นะคะ เรามาดูตัวเลือกกันนะคะ ลมจะมีการเคลื่อนที่อย่างไรกอไก่ แนวราบ ขอไข่ แนวตั้ง คอควาย แนวดิ่ง เรามาดูคำตอบกันเลยนะคะ ว่าลมเคลื่อนที่ไปในทิศทางใดลักษณะแบบใดนะคะ คำตอบก็คือเคลื่อนที่ตามแนวราบนะคะ ข้อที่ 8 เครื่องมือในข้อใด ที่ใช้วัดอุณหภูมิ ข้อนี้ง่ายเลยนะคะเด็กๆ เป็นสิ่งที่เราควรรู้นะคะ เครื่องมือที่วัดอุณหภูมิคืออะไร กอไก่บารอมิเตอร์ ขอไข่เทอร์โมมิเตอร์ คอควายไฮกรอมิเตอร์ เราส่วนมากเด็กๆก็จะพอรู้อยู่นะคะ อย่างบารอมิเตอร์วัดอะไร เทอร์โมมิเตอร์วัดอะไร ไฮกรอมิเตอร์วัดอะไรนะคะ คำตอบที่วัดอุณหภูมินะคะ ก็คือเทอร์โมมิเตอร์นั่นเองค่ะ หรือที่เราเรียกกันพวกประหลอดวัดไข้วัดอุณหภูมิ ต่างๆนั่นเองค่ะ มาต่อกันข้อที่ 9 นะคะ ถ้าใช้เทอร์โมมิเตอร์ แบบเซลเซียสนะคะ ถ้าวัดอุณหภูมิได้ 36 องศา แสดงว่าสภาพอากาศจะเป็นอย่างไรนะคะ ถ้า 36 องศานะคะ อากาศบ้านเราส่วนมากก็ 36-40 นะคะ กอไก่หนาว ขอไข่ร้อน คอควายชื้น เทอร์โมมิเตอร์นะคะ รูปที่เอามาโชว์นะคะ คำตอบก็คือนะคะ อากาศจะร้อนนั่นเองค่ะ ตอบขอไข่นะคะ ยินดีกับคนที่ ถูกตอบถูกด้วยนะคะ คำต่อไปนะคะ ข้อต่อไปนะคะ มาต่อกันข้อสุดท้าย ข้อ 10 บริเวณใดต่อไปนี้ มีอุณหภูมิสูง นะคะ อุณหภูมิสูงแปลว่า ร้อนนะคะ เรามาดูกันว่าอุณหภูมิสูง คืออะไรบ้างนะคะ ข้อกอไก่ ในถ้ำ นะคะ ขอไข่ภูเขา คอควายทะเล งองูทะเลทราย เรามาดูเฉลยกันเลยนะคะ ระหว่างถ้ำภูเขาทะเล หรือว่าทะเลทราย อันไหนจะอุณหภูมิ สูงกว่ากันนะคะ คำตอบที่ถูกต้องนะคะ ในข้อนี้นะคะก็คือ งองูทะเลทรายนั่นเองค่ะ ทะเลทรายจะเป็นพื้นที่แห้งแล้งนะคะ ไม่ค่อยมีต้นไม้นะคะ อากาศก็จะร้อนมากๆนะคะ แถวประเทศอาหรับนะคะ ประเทศ ตะวันออกกลางนะคะ ก็จะมีอากาศร้อนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ วิทยาศาสตร์เรื่องอากาศรอบตัวที่แม่นำมาฝากเด็กๆนะคะ อย่าลืมกดติดตามแม่ด้วยนะ Baby Angel Channel นะคะ โดยเภสัชอ้อนแล้วก็ทีมงานนะคะ แล้วเราค่อยกลับมาพบกันอีกนะคะ แม่ก็จะนำสาระดีๆมาฝากเด็กๆกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณเด็กๆที่ติดตามแม่ด้วยนะ สวัสดีค่ะ